ผมบอกว่าพักขุนยวมหนึ่งคืน อายุยืนเจ็ดปี แต่ผมขอตัดคำยาวๆเนี่ยเหลือแค่อายุยืนพอละ
อืม
ขุนยวมอะเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่อยู่บนดอยอะครับ
คุณยอดครับ
ครับ
ถ้ามีสามคำในขุนยวมเนี่ย จะแนะนำอะไรนักท่องเที่ยวหรือผมอะ
อืมไม่ได้เตรียมมันก่อนนะครับเนี่ยให้ผมพูดเลยใช่ไหมคนละคำดีกว่าเนาะ
คนละคำมาผมด้วยอ่ะผมด้วย
อ้าว งั้นเริ่มต้นด้วยพี่กุ้งก่อน
ขุนยวมมาได้อีก ที่แรกผมคิดว่ามันเป็นเมืองเงียบๆเพราะว่ามาครั้งที่แล้วไม่ได้ออกไปไหนเหมือนมาทำงานใช่ไหมครับที่มาเจอครูยอดที่มาเจอเจมส์แต่พอมาเนี่ยแล้วมีเวลาแบบได้อยู่สองวัน ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอีกหลายที่ที่เราสามารถกลับมา แล้วก็ไปได้อีก เพราะว่าสองวันเนี่ยเที่ยวไม่หมดสองวันเที่ยวไม่หมดเลยครับ
แต่สำหรับผมนะครับขอใช้คำว่าอายุยืนก็แล้วกันอายุยืนจริงๆแล้วมันมีสโลแกนของอำเภอขุนยวมอยู่หนึ่งสโลแกนก็คือเขาบอกว่าพักขุนยวมหนึ่งคืนอายุยืนเจ็ดปีแต่ผมขอตัดคำยาวๆเนี่ยเหลือแค่อายุยืนพอละ
ครับ อืม ครับ
ก็คือขุนยวมเนี่ยเป็นเป็นอำเภอที่มีอากาศที่ดีครับบรรยากาศดี
ครับ
สังเกตที่เราไปเมื่อกี้อากาศจะ
อ่า
เย็นสบายนะครับร่มรื่นแล้วก็มันดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตเราเพราะฉะนั้นขอใช้คำว่าอายุยืนครับ
ครับ ครับ
พักขุนยวมหนึ่งคืนอายุยืน
เจ็ดปีครับ
อืม
ผมสองคืน
<laughs>
<laughs> สองคืนก็สิบสี่ปี
ผมขอแทรกนิดหนึ่งครับ เรื่องอากาศดีแล้วทำให้อายุยืนเนี่ย ที่อีสานจะมีวังน้ำเขียว เขาบอกว่าโอโซนดีมาก ที่นครศรีธรรมราชที่ภาคใต้ ก็จะมีคีรีวงศ์อ่าเขาบอกว่าคีรีวงศ์นี่ก็เป็นโอโซนดี
ครับ
ผมไปมาแล้ว
ภาคเหนือที่นี่แหละครับขุนยวม ขุนยวมจริงๆคำสุดท้าย
คำสุดท้ายเหรอครับของผมก็น่าจะคิดว่าแบบว่าเป็นแบบถ้ามาถึงขุนยวมแล้วนะ
เออ
น่าจะแบบว่ามีความสุขแล้วก็สบายใจจะเป็นสองคำนี้ครับพี่เพราะอย่างอย่างผมอะเคยไปเรียนแบบที่อื่นไงที่มันเป็นในเมืองอะเวลาแบบกลางคืนอะไรแบบเนี้ยผมคิดว่าแบบเหมือนมันเป็นเหมือนกลางวันตลอดเวลาอะถ้าเราได้มาพบเจอแบบชนบทอะไรแบบเนี้ยกลางคืนมันก็เออจะมีแบบร้านเล็กๆน้อยๆแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยพี่
ครับ อื ม ครับ อืม
แต่ก็สักอย่างว่าสักทุ่มหนึ่งสองทุ่มมันก็จะเงียบหมดละแล้วก็จะได้แบบซึมซับบรรยากาศ
ครับ
ที่ดีที่ไม่เหมือนในเมืองพี่
อืมอืม
คือ ซึ่งผมก็ได้ไปสัมผัสในเมืองมาแล้วไงผมเคยไปเรียนมา
อืม อืม
ขุนยวมอะเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของ ของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่อยู่บนดอยอ่ะ
ครับ
คือถ้าเรามาขุนยวมปุ๊บเราอยากไปที่ไหนในเทศกาลไหนในช่วงเวลาไหน
อืม
เราก็สามารถที่จะเลือกไปได้ตามที่เราอยากไปมันก็ทำให้แบบเวลาเรามาอยู่แล้วก็เวลาเราขึ้นไปเที่ยวนะมันก็สำหรับผมมันก็เยียวยาจิตใจได้เยอะมากเลยพี่ใช่
ครับ คำนั้นคือ
อ่ามีความสุขแล้วก็สบายใจอ่าจริงๆ
นะครับ ขุนยวมนะครับ สามคำ สาม keyword ที่สรุปได้ก็คือ หนึ่ง มาได้อีก
พักขุนยวมหนึ่งคืน
<laughs> ขุนยวมหนึ่งคืนอายุยืนเจ็ดปี
เจ็ดปีอายุยืน
อ่า แล้วก็ที่ขุนยวมมาแล้วมีความสุข
มีความสุขสงบแล้วก็อีกอย่างคือเยียวยาจิตใจได้อ่า
สุขสงบเยียวยานะครับที่นี่คือขุนยวม
ใช่
ถ้าทุกคนผ่านมาได้ดูคลิปนี้นะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีใครมาดูหรอกครับ ก็อยากแนะนำนะครับว่าขุนยวมน่าจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งในหัวใจที่สามารถเยียวยา แล้วก็ทำให้เราอายุยืนตามคำกล่าวของเจ้าถิ่นทั้งสองคนครับ
ใช่
เชิญครับ